ค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาของช่วงที่หลาย ๆ คนรอคอยนะคะ นั่นก็คือช่วงเวลา Fashion เซ็กซี่ของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าน้องใหม่แกะกล่องของเราวันนี้เนี่ยจะโพสต์ออกมาเป็นยังไง แล้วก็นางแบบไทยของเราจะเซ็กซี่แค่ไหน เดี๋ยวตามไปพบกับเขาเลยค่ะ
I got an empty cup, pour me some more, so I can go until they close up, and I can drink until I'm toe up, and I don't ever, ever want to grow up, I wanna keep it going, keep it going, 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 going. I got a little bit trashed last night. I got a little bit wasted. I got a little bit mashed last night. I got a little wasted. Yeah. I'm on a roll. Hangover, whoa, I got a hangover. Whoa, I got an empty cup, pour me some more, so I can go until they close up, and I can drink until I'm toe up, and I don't ever, ever want to grow up, I wanna keep it going, keep it going, come on.
เป็นไงบ้างคะมิวกี้เมื่อกี้นี้ถ่ายมาโอเคไหม
โอเคค่ะ สนุกมากเลยค่ะ
แล้วเป็นไงมั่นใจป่ะหรือว่าแบบประมาปกติถ่ายเป็นปกติอยู่แล้วป่ะ
ก็ถ่ายเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ ไม่ซีเรียสค่ะ สนุกมากค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวจะเริ่มเซตสองใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ เป็นเซตรวมค่ะ
โอเคงั้นก็เดี๋ยวต้องประชันกับนางแบบฝรั่งสู้ๆเขานะเดี๋ยวพี่เป็นกำลังใจให้
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
Party animal.
เป็นไงบ้างคะมิวกี้เมื่อกี้นี้ถ่ายมาโอเคไหมแล้วเป็นไงมั่นใจป่ะหรือว่าแบบประมาปกติถ่ายเป็นปกติอยู่แล้วป่ะโอเคงั้นเดี๋ยวจะเริ่มเซตสองใช่ไหมโอเคงั้นก็เดี๋ยวต้องประชันกับนางแบบฝรั่งสู้ๆเขานะเดี๋ยวพี่เป็นกำลังใจให้โอเคค่ะ
โอเคค่ะ สนุกมากเลยค่ะก็ถ่ายเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ ไม่ซีเรียสค่ะ สนุกมากค่ะใช่แล้วค่ะ เป็นเซตรวมค่ะใช่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
Party animal.
I got a rocket full of love, I know it's crazy. Way you move that ass, baby, not too
She's creeping in
Special Technique by Canon เป็นไงบ้างคะเล้งถ่าย Fashion เมื่อกี้โอเคไหม
ก็โอเคครับทุกคนมืออาชีพ
แล้วนี่แบบว่าเห็นแบบเล้งเนี่ยอยู่กับเรามาหลายปีติดกันแล้วใช่ไหม
ไหลเวียนใช่ใช่ครับ
หมดเรื่องจะมาสอนใจแล้วหรือยังอยากโอ๊ย
โอ้ยยังเหลืออีกเพียบเลยมีเป็นกระบุง
แสดงว่าแบบมีแน่นอนวันนี้ถูกป่ะโอ้โหหล่อมากงั้นขอความหล่อผู้ชายคนนี้นิดนึง
<laughs> มีครับมี สักอย่างหนึ่งนะก็วันนี้เดินไปเดินมาก็รู้สึกว่า ทะเลสวยดีก็นึกเอ๊ะทำไมสวยอ๋อ
อืม
lighting คือพระอาทิตย์
อ๋อ ต้องนึกด้วยเหรอว่าทำไมถึงสวย
ใช่ใช่เราต้องมองให้ทะลุ
<laughs> โอเค โอเคอะ lighting ค่ะ
ก็คือ lighting เนี่ยสวยดี ก็ว่าจะถ่ายเป็นอะไรอ่ะเป็นช่วงเวลา twilight ครับ ไม่ใช่แวมไพร์นะอย่าเล่นแวมไพร์นะ
Twilight อ่ะ <laughs> แหม
<laughs> ก็เป็นช่วงเวลาพระอาทิตย์ตกครับ
อ๋อโอเคช่วง
แล้วก็มีแสง flare แล้วก็เป็นแสง reflect จากพื้นทะเล
แบบสีเป็นสี
สีทองทอง
สีทองทองอ๋อโอเควันนี้ก็เลยจะสอนทาสายให้ถ่ายแบบให้สีมันชัดหรือว่ายังไงคะ
ใช่ครับ ถ่ายให้มันดูน่าเที่ยว
อ่ะโอเค
ดูน่าเที่ยวคือดูสวยกว่าความเป็นจริงก็คือเป็นแนว
อ่ะแล้ว
surrealist
อ่ะแล้วมันต้องเทคนิคมันคืออะไรอะเนี่ย
ใช้อะไรบ้างนะ
อ่า
ก็คือเราต้องมองก่อนว่าเราจะถ่ายที่ไหน
อืม
สมมติเราถ่ายเกาะเนี้ยแต่พระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์อยู่เกาะนู้นเราอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ย
พระอาทิตย์ตก อ่า
เลนส์วายก็ไม่ได้แล้วอาจจะต้องใช้เลนส์ normal แทน
อ่า
นะฮะคือถ้าอยู่ไกลมากๆนะเราต้องใช้เลนส์
อืม
normal แต่ถ้าปกติก็ใช้เลนส์วายถ่าย
อืมเพราะมันจะได้เก็บภาพได้เยอะใช่ไหมโอเค
นะ ใช่ครับก็ขึ้นแล้วแต่สถานการณ์
อืม
แล้วก็ กล้องที่ใช้เนี่ยเราต้องปรับองศาเควิน ให้อุณหภูมิแสงเควินเนี่ยร้อนนิดนึงเพื่อสีเนี่ยมันจะได้ขับออกมาให้แดงมากขึ้น
อ่ายังไงคะ
คือนี่ฮะที่ตัวกล้องมันจะมีโหมด K
อืม
คือองศาเควินเลขยิ่งมาก ก็จะยิ่งแดง
ตัวเย่อ่าโอเค
เลขยิ่งน้อยก็ยิ่งสีฟ้า
อ๋อโอเคให้มันเหมือนโทนเย็นกับโทนร้อนว่างั้นเถอะโอเค
ง่ายๆเลย ใช่ครับใช่ ไม่มีอะไรเลยง่ายๆมากเลยถ้าอย่างนี้
แค่เนี้ยก็คือปรับเควินให้เป็นเลขมากๆแล้วก็เล็งมุม
ใช่ครับ มากๆเอาไว้แล้วก็ เล็งมุมที่สำคัญ
แล้วก็กดถ่ายอย่างเงี้ยเหรอ
กดถ่ายแต่ที่สำคัญภาพนี้ต้องเป็นภาพชัดลึกแปลว่า F ต้องแคบหน่อย
อ๋อโอเครูรับแสงต้องแคบหน่อย
ใช่ครับรูสันต้องแคบหน่อยอ๋อและอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะฮะต้องดูเวลาช่วงพระอาทิตย์ตกดีๆแต่ละภูมิภาคแต่ละเทศ
อืม แต่ละที่
แต่ละที่แต่ละภูมิภาคแต่ละ
ฤดู
ฤดูแต่ละ
เว
คือมันไม่เหมือนกันเลยสักที่ก็ต้องดูฮะแต่
อืม ก็เหมือนต้องมาตั้งกล้องรออย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ส่วนใหญ่ประเทศไทยน่าจะตกประมาณสัก6 โมงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็เวลาพระอาทิตย์ตกนั่นแหละ
6:45ถึงทุ่ม 15อะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็แล้วแต่ฤดูอย่างที่บอก
ใช่ครับแล้วแต่ฤดูแล้วแต่ภูมิประเทศ
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวใส่ว่าเราไปลองเลยนะ
ได้ครับเดี๋ยวทดลองกัน
ตอนนี้ใกล้ตกยังหรือว่าต้องรออีกสักนิดนึง
20 นาที
โอเคได้งั้นเดี๋ยวเราอีกสัก20 นาทีเรามาเจอกันใหม่
ได้ครับผม
โอเคค่ะ โอเคค่ะเล้ง เป็นไงตอนนี้
ก็เราก็ทำได้สุดความสามารถแล้ว
เฮ้ย
<laughs> พอเราถ่ายกัน
อย่าพูดอย่างนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเอาว่ามา
ก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้แหละมันจะมีช่วงเวลาที่พระอาทิตย์สวยที่สุดเนี่ยแค่แบบนิดเดียว 10 นาทีอะไรอย่างเงี้ย
แป๊บเดียวใช่ถูกต้อง
ซึ่งตอน
เราไม่ได้มาช้าถูกไหม
เราไม่ได้มาชัดซึ่งเราได้รูปแล้วนะแต่ว่า
อ่า
angle ของรูปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยจะเป็น sunset เท่าไหร่
ประเด็นของเราคือหนึ่งวันนี้ฟ้าไม่ค่อยเคลียร์ด้วย
หนึ่งคือ ฟ้าไม่เปิดให้เรา
ค่ะงั้นก็ขอบคุณเล้งมากๆนะคะสำหรับเทคนิคดีๆวันนี้นะคะ
ยินดีครับ
และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะทราบเทคนิคนี้โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเอาไปลองทำดูเนี่ยนะคะก็คลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะที่ www.canon.co.th/live ค่ะในนั้นก็จะมีรายละเอียดของเทคนิคนี้โดยละเอียดให้เพื่อนๆค่ะแล้วก็เดี๋ยวทรายจะขอพาสาวๆของเราเนี่ยไปนั่งชิลกันบน Horizon อีกรอบนึงนะคะเพื่อที่จะ ดื่มอะไรนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ได้ผ่านมาแถว Pattaya นะคะใส่ว่าที่ Hilton Pattaya เนี่ยเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวเพราะว่ารับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนที่นี่นะคะทั้งห้องพักก็สวยอาหารก็อร่อยแล้วก็ยังมีที่ให้ชิลเอาท์กันแบบนี้นะคะรับรองว่า สุดยอดแน่ๆค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของทรายแล้วก็สามสาวหมดลงอีกแล้วค่ะอย่าลืมติดตามชมนะคะบ๊ายบาย
เราเก็บ
อะไรอะ
Much too weak to fight. Sneak in to break my skin, kill your appetite. And I won't charge treason, no. Victimize this is all for love. I must disarm your love. You can't rely on fiction, she'll see right through your lies.